สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์ปุณนะคะ เซลล์ NETA รถไฟฟ้า 100%นะคะ คันที่จอดอยู่ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นสี White Storm คือสีขาวนั่นเอง วันนี้นะคะคันนี้ก็เตรียมตัวที่จะส่งมอบรถให้กับลูกค้าแล้ว และคันนี้แต่งเพิ่มเติมอะไรบ้างนะคะ จะมีที่โชว์รูม NETA เมกาวันเท่านั้นที่แต่งพิเศษเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ คันนี้เรามีชื่อว่า BLACKWHITE นะคะ รอบคันก็จะเป็นสีดำเลย มาดูที่ด้านหน้าได้เลยค่ะ ปกติแล้วตรงนี้นะคะ จะเป็นโลโก้ NETA แต่เราเปลี่ยนให้เป็นโลโก้น้ำพุเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ด้านล่างเลยค่ะ ปกติแล้วเราจะแถมสเกิร์ตรอบคันให้กับลูกค้าทุกสีทุกคันเลย และด้านหน้าตรงนี้โดยปกติจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าเรา wrap ให้ลูกค้าเป็นสีดำเพิ่มความดุดันให้กับ BLACKWHITE แบบนี้เลย ในส่วนของล้อนะคะล้อก็จะเป็นขอบ 16 นะคะ ปกติล้อจะตรงนี้จะเป็นสีเทา เราก็พ่นสีล้อให้ลูกค้าเป็นสีดำแบบนี้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนด้านบนตรงหลังคานะคะ และกระจกรอบรถเลยเราก็ wrap หลังคาให้ลูกค้าเป็นสีดำเพิ่มเติมดูดุดุและเท่ๆแบบนี้เลย จะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ใช้รถสีนี้ได้เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็สเกิร์ตด้านหลังแถบสีดำตรงนี้ปกติแล้วจะเป็นสีฟ้านะคะ เราก็ wrap ให้เป็นสีดำให้ลูกค้าด้วย รอบคันแบบนี้เลย อยากแต่งแบบนี้นะคะ ไม่ว่าสีอะไรลูกค้าสามารถทักหาเซลล์ปุณได้เลยนะคะ หรือโทรสายตรงได้ที่เบอร์ 097-1564292 แต่งให้ทุกสีแคมเปญพิเศษนะคะ ตอนนี้ค่าราชการดาวน์เริ่มต้น 0% นะคะ หรือเลือกรับค่างวดอยู่ที่ 5,684 งวด และอาชีพทั่วไปก็คือดาวน์เริ่มต้น 10% 54,900 บาท เท่านั้นค่ะ